อาหารเช้า พร้อมกาแฟ ยา อันนี้ก็ยาชง สลัดนะคะ ผลไม้ ที่ขาดเสียไม่ได้ อยู่นี้จ้า มิลินจ๋า มิลิน วันนี้จะกินอะไรลูก หืม หืม จะเอาอะไร โอ้โห นอน หาลูก หนูจะเอาอะไร อันนี้อาหารน้อง อาหารมิลินนะคะ ถอนหายใจเฮือกเฮือก หืม ทำไม ทำไม ได้ยินเขาพูดอะไรกันเหรอ หืม เขาพูดอะไรกัน บอกแม่ ฟ้องแม่เลย หืม กินฝรั่งไหมลูก หืม เอาไหมลูก ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่กินแม่ทิ้งแล้วนะ บีบหมูก แม่บีบหมูก แม่บีบหมูกก่อน แม่บีบหมูกหนูหน่อย บีบหมูกหนูหน่อย ไหนดูซิฟันล่างขึ้นยังลูก ฟันล่างลูกฉัน ตายแล้ว แม่มองไม่เห็นความหวังที่มันจะขึ้นเลยลูกเอ้ย มีแข้ง หนูขวบกว่าแล้วนะลูก ทำไมจึงมีแค่นี้อะคะ หืม มิลิน มิลิน อันไหน อันเนี้ย อันไหน เนี่ย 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 อ่ะ กัด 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 อ่ะ จะ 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 กัด กัด อ่ะ กัด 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 อืม